สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Noon Kotchamon นะคะก็วันนี้นะคะนุ่นจะมาทำคลิปเออย้อมสีผมกันเนาะก็หลังจากที่ เออนุ่นทำคลิปไปเมื่อนานมาแล้วเกือบปีได้นะคะแล้วก็นุ่นก็ทำย้อมสีผมอีกนะคะเรื่อยๆเนาะแต่ว่านุ่นไม่ได้ทำคลิปนะคะซึ่งคลิปนี้นุ่นก็กลับมาทำคลิปย้อมผมอีกแล้วนะคะเพราะว่าจะเห็นได้เลยนะคะเพราะว่าผมโคนของนุ่นเนี่ยคือมันดำแล้วนะคะแล้วก็ ปลายผมนี่คือน้ำตาล มากๆเลยนะคะเพราะว่ามันย้อมมาสักหลายครั้งแล้วนะคะแต่ว่าโคนเนี่ยคือมันงอกมาใหม่ใช่ไหมมันก็เลยดำนะคะซึ่งมันดู ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะก็เลยจะมาย้อมกันเนาะอ่ะโอเคสิ่งที่นุ่นจะมาย้อมนะคะเป็นของยี่ห้อนี้นะคะนี่เป็นของมิเซ่นะคะ ชื่อรุ่นเออ Hello Bubble นะคะเป็นแบบโฟมเนาะก็จะใช้ เออย้อม สะดวกนะคะก็สิ่งที่เราเลือกเป็นสี Rose Gold นะคะก็สาวๆแบล็คพิงค์เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับยี่ห้อนี้นะคะก็ดูของพี่จีซูได้นะคะสีสวยมากๆเลยเนาะก็จะมาดูกันว่าสีเราจะได้อย่างนี้หรือเปล่านะ แต่ว่าส่วนตัวนุ่นว่าคงไม่ได้หรอกเพราะสีนุ่นไม่ได้สว่างขนาดนั้นนะคะก็เดี๋ยวจะให้ดูตัวกล่องกันก่อนนะนี่ กล่องเขาค่อนข้างจะใหญ่นะคะนุ่นซื้อมาประมาณ นุ่นซื้อใน Shopee นะคะประมาณสองร้อยกว่าบาทเนาะแต่ถ้าซื้อตามวัตสันอะไรพวกนี้ก็จะสามร้อยกว่าบาทอย่างนี้นะคะตอนนี้นะคะอ่านี่คือชาร์ตสีของเขานะนี่ถ้าสีประมาณนี้ก็จะได้สีนี้นะคะก็ เทียบเทียบดูนุ่นว่าน่าจะได้ เออไม่สีนี้ก็สีนี้นะคะเออเพราะว่าสีมันก็ สีนุ่นก็คือน้ำตาลแต่มันก็ไม่ได้น้ำตาลขนาดนั้นนะคะ อ่ะโอเคเรามาแกะดูดีกว่าเนาะว่าของข้างในมีอะไรบ้างนะ อ่ะโอเคเรามาแกะดูข้างในกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะก็เขาจะมีฝาแบบมีโฟมมาให้นะคะนี่ข้างใน อย่างนี้นะ แล้วก็มีนี่นะคะน่าจะเป็นคู่มือนะคะแล้วก็มีน่าจะ เอ่อผ้าคลุมหรืออะไรถุงมืออะไรนี้พวกนี้นะ ก็จะมีนี่นะคะ อ่ะเป็นขวดผสมนะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น อ่ะอันนี้น่าจะเป็นทรีทเมนต์หลังทำนะคะ อันนี้น่าจะเป็นส่วนผสมเนาะ อ่ะ นี่นะคะก็หมดแล้วนะคะแกะมาแล้วนี่ก็เขาจะให้ผ้าคลุมมาด้วยนะคะแล้วก็ถุงมือด้วยเนาะเออซึ่งอันนี้ก็โอเคดีนะคะ เพราะว่าส่วนมากที่ห้องอื่นเขาจะให้แค่ถุงมือมาใช่ไหมเพราะถ้าให้ที่คลุมมาก็จะเลิศมากๆเลยนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาผสมกันดีกว่าเนาะที่เขาบอกตามวิธีทำนะคะเขาบอกให้เอาอันที่หนึ่งนะคะแล้วก็อันที่สามนะคะใส่ไปในอ่า อันนี้นะคะอันที่สองเนาะเอาหนึ่งกับสามใส่อันที่สองนะคะก็อย่างนั้นจะใส่เลยเนาะ อ่ะใส่เสร็จแล้วนะคะ ก็เขาไม่ให้เขย่าแบบนี้นะคะ ให้เราวนไปนะคะยี่สิบครั้งเนาะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด แปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะครบแล้วนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะถุงมือเรียบร้อยใส่ผ้าคลุมเรียบร้อยแล้วเนาะก็เดี๋ยวเรามา ย้อมกันเลยนะคะ อืม นี่นะคะประมาณ นี่นะคะก็ ลูบลงไปเลย โอเคค่ะนุ่นก็ย้อมสีผมทั่วทั้งหัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเละๆนิดนึงเนาะอ่าเดี๋ยวนุ่นก็จะทิ้งผมไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ ก็หลังจากครบแล้วเดี๋ยวนุ่นก็จะไปสระผมให้เรียบร้อยแล้วก็กลับมาดูกันอีกทีเนาะว่าสิ่งที่ได้จะเป็นอย่างไรนะคะ โอเคเดี๋ยวกลับมาพบกันอีกทีจ้าอ่ะโอเคค่ะนุ่นก็ไปสระผมแล้วก็แต่งหน้ามาอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้สีผมประมาณนี้เลยนะคะ นี่คือสีที่ ที่ได้นะคะ หลังจากย้อมเอ่อของมิซี่ของสี Rose gold อันนี้ไปนะคะ ก็จะ ลองเทียบสีดูนะคะ ก็สีที่ได้ก็คือ เอ่อไม่ค่อยจะชมพูเท่าไหร่เนาะสีนุ่นออกจะแดงๆไปซะด้วยซ้ำนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้สีประมาณนี้แหละ นะเออก็ด้วยจากที่นุ่นน่ะผมสีมันไม่ได้น้ำตาลสว่างขนาดนั้นนะคะ สีที่ได้มันคงไม่ได้ตรงเป๊ะตรงปกขนาดนั้นนะคะ ถ้าจะให้ตรงปกก็คือ คงต้องกัดสีผมเลยนะคะ ก็นุ่นไม่ได้อยากกัดให้ผมมันเสียไปมากกว่านี้เนาะก็ได้ผมประมาณนี้นุ่นก็ว่าโอเคแล้วนะคะ คือโคนไม่ดำแล้วก็โอเคแล้วนะคะ ก็ถ้าสีมันเฟดออกไปมากกว่านี้นุ่นคงจะย้อมสีทับไปเลยนะคะ ก็ เอ่อถ้าให้สรุปเลยก็คือสีก็คือโอเคนะคะ คือถ้าสมมติคนที่ เอออยากย้อมแบบ อยากย้อมสีเองนะคะ แล้วก็ไม่อยากมีกลิ่นรบกวนระหว่างที่รอเนี่ย คือตัวนี้ก็คือโอเคเลยนะคะ คือกลิ่นก็คือไม่มี ให้เหม็นนะคะ คือกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ส่วนเรื่องสีก็โอเคนะคะ ก็ตามสภาพสีของผมแต่ละคนเนาะ ก็ถ้าสีเข้มก็จะได้สีที่ เออไม่ได้ตรงตามปกเนาะ ถ้าจะตรงปกก็คือต้องกัดสีผมนะคะ แต่ว่าถ้าอยากให้ผมมันมีสีนิดนึงนะคะ ก็โอเคอยู่นะคะ นุ่นก็ว่าสีที่ได้ก็โอเคอยู่ประมาณนึงเลยเนาะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนจะชอบคลิปนี้เนาะ ถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Noon Kotchamon ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ